ผู้ที่ถูกรางวัลเนี่ยก็จะมีสลากไปขึ้นเงินกับสำนักงานสลากกินแบ่งอยู่ในการดูแลของเราให้เกิดความเรียบร้อย
ผมและ DSI นะฮะขอการันตีตรงนี้เลยว่าลูกค้าทุกท่านนะฮะที่ถูกรางวัลกับกองสลากพลัสได้เงินแน่นอนนะฮะเพราะว่าสลากทุกใบเป็นของท่านเรายังดูแลลูกค้าต่ออีกหนึ่งเดือนนะครับ DSI น่าจะโทรไม่ไหวครับบอกเลยว่าไม่มีแล้วก็ระวังมิจฉาชีพด้วยถ้ามีเคสบอกว่าถูกรางวัลแล้วจะต้องโอนเงินมาก่อนอันนี้ไม่ใช่แน่ๆ
ก็คือใครที่ถูกรางวัลมาติดต่อใช่ไหมทางเนี้ย ทางบริษัทลอตเตอรี่เนี่ยก็จะร่วมกับ DSI ตรวจสอบว่าผู้ที่ถูกเนี่ย มีรายชื่อถูกต้องไหม
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะ ตรวจสอบดูว่าสลากที่คุณซื้อไว้เนี่ยมีอยู่ที่นี่จริงไหม
ค่ะ
แล้วก็จะมอบให้เพื่อนำไปขึ้น เงินรางวัลที่สำนักงานสลากคือท่านรักษาการอธิบดีเนี่ยต้องการให้มาให้ความมั่นใจกับผู้ที่ ซื้อสลาก ผ่านออนไลน์จากแพลตฟอร์ม กองสลากพลัสเนี่ยครับ ว่าแม้ DSI จะมีการดำเนินคดีอยู่เนี่ยแต่ว่าผู้ที่มีสิทธิ์หรือถูกรางวัลเนี่ยก็จะสามารถได้รับสลากไปและไปขึ้นเงินที่สำนักงานสลากกินแบ่งได้
ก็วันนี้นะฮะทางท่านรองอธิบดี DSI แล้วก็ท่านโฆษก DSI นะฮะ ได้มาตรวจดูลอตเตอรี่ทั้งหมดของเราในงวดนี้นะฮะจำนวนแปดล้านสองแสนกว่าใบ นะครับแล้วก็มาหารือแนวทางที่ จะนำลอตเตอรี่ หรือว่าเงินรางวัลเนี่ยไปถึงมือลูกค้าให้ครบทุกคนโดยเร็วที่สุดนะครับแต่ตอนนี้ ยังไม่ได้ข้อสรุปนะยังไม่ได้ข้อสรุปกำลังหาแนวทางที่ง่ายและ สะดวกที่สุดนะครับช่วงบ่ายพนักงานสอบสวนเนี่ยก็จะเข้ามาพบผมแล้วก็หารือกันอีกทีนะครับบ่ายวันนี้น่าจะรู้เรื่องครับว่า ลูกค้าจะได้รับลอตเตอรี่อย่างไรนะฮะแต่ ผมขอการันตี ผมและดีผมและ DSI นะฮะขอการันตีตรงนี้เลยว่าลูกค้าทุกท่านนะฮะที่ถูกรางวัลกับกองสลากพลัสได้เงินแน่นอนนะฮะเพราะว่าสลากทุกใบเป็นของท่านท่านซื้อไปแล้ว นะครับ แล้วกองสลากพลัสก็ยังอยู่ support อีกหนึ่งเดือนเต็มๆไม่ว่าปัญหาใดก็แล้วแต่เรายังดูแลลูกค้าต่ออีกหนึ่งเดือนนะครับ ดูแลกันยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนเดิมครับ สลากตัวจริงทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่ผมก็จริงแต่มันถูกดูแลด้วยด้วย DSI โดยพนักงานสอบสวนผมไม่สามารถเคลื่อนย้ายสลากได้ ครับผมเมื่อกี้ผมแย้งไปว่าลูกค้าผมเนี่ยถูกรางวัลเนี่ยขั้นต่ำ สี่หมื่น คน แสนกว่าใบจากทั่วประเทศ สมมุติว่าเขาถูกแค่ สองพัน จะให้เขามาจากต่างจังหวัดผมเกรงว่าจะมีปัญหา ครับ
แล้วมันจะทางออกมันจะยังไงได้บ้างอะคะอย่าง
ยังไม่ทราบเลยครับเอาตรงๆว่าถ้าสมมุติเราส่งไปรษณีย์ไปเนี่ย
ค่ะ
ลอตเตอรี่ใบหนึ่งมันไม่ใช่แปดสิบบาทแล้วนะ ถ้าเกิดเป็นรางวัลใหญ่ สี่ห้าหมื่นแล้วมันหายไปกลางทาง ก็เดือดร้อนกันอีก ก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองปรึกษาพนักงานสอบสวนครับว่ามันทำยังไงได้บ้าง ไม่มีนะไม่มีไม่มี DSI น่าจะ น่าจะโทรไม่ไหวครับ ก็บอกเลยว่าไม่มีแล้วก็ระวังมิจฉาชีพด้วย ถ้ามีเคสบอกว่าถูกรางวัลแล้วจะต้องโอนเงินมาก่อนอันนี้ไม่ใช่แน่ๆ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ